สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะรวม 3 ลาวนะคะ ก็จะมีลาว VIP ลาวสามัคคี VIP และลาวสตาร์ VIP นะคะ ของวันที่ 11 เดือนธันวาคม 2565 ค่ะ ผลของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานลาว VIP นะคะ เข้าตัวเจาะนะคะ ชุดกันนะคะ 0660 ค่ะ ตารางเข้าที่ 06 นะคะ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะคะ เข้าที่เด่น 1 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเข้าที่ 81 นะคะ 81 ตรงๆค่ะ ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ตารางมา 3 ตัวเลยนะคะ 981 ค่ะ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะคะลาวสตาร์ VIP ได้วิ่งรูดที่ 7 นะคะ ตัวเจาะน่าเสียดายนะคะ แอดให้ 71 73 79 นะคะ มา 2772 เนาะ น่าเสียดายนะคะ แต่ว่าเข้าในตารางนะคะ 65 ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่มีโชคมีลาภนะคะ เมื่อวานตารางนี้ก็แตก 3 รอบเนาะ มีพี่บางท่านนะคะ โชคดีนะคะ ได้ 3 ตัวนะคะ จับในตารางเนาะ บางคนชอบนะคะ ตารางเนาะ มาตามต่อนะคะ ของวันที่ 11 ค่ะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP และลาวสตาร์ VIP นะคะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1 ไลค์คือ 1 กำลังใจค่ะ คลิปจะได้กระจายนะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า